Vlog EP นี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ถ้าใครอยากได้วิดีโอที่ปรับสีสวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งเราจะมารีวิวการทำนะคะ ในแอปพลิเคชัน DaVinci Resolve ใน iPad ค่ะ
Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance without you.
สำหรับคนที่ทำงานสาย production นะคะ ก็คือต้องน่าจะเป็นที่รู้จักเนาะก็คือ DaVinci Resolve นะคะ มันคือโปรแกรมที่เอาไว้ตัดต่อปรับสีนะคะ คือ Color Grading นั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆถามว่าในโปรแกรมปกติอย่างเช่น Premiere Pro ที่เอาไว้ตัดต่อเนี่ย มันสามารถปรับสีได้ไหม มันสามารถปรับสีได้เช่นกันนะคะ แต่ว่ารายละเอียดของการปรับสีของเขาอะมันค่อนข้างลึกกว่า
ก็คือตัว DaVinci Resolve เนี่ยปกติอะค่ะจะใช้งานได้ผ่าน PC หรือว่าตัว Mac ใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะได้มีเวอร์ชั่นของ iPad แล้วนั่นเอง
มันก็ทำให้หลายๆคนสามารถทำงานได้ง่ายมากขึ้น เรามาพูดถึงข้อต่อไปคือความสำคัญในการปรับสีนะคะ
ใช่
ซึ่งจริงๆอ่ะมันเป็น process ที่บางคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะงานวิดีโอแทบจะทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นงานโฆษณานะคะ งานภาพยนตร์นะ จริงๆอ่ะผ่านการปรับสีมาแทบจะทั้งหมดแหละ มันทำให้ภาพมันสวยขึ้น คือจริงๆถามว่ามันไปปรับตอนสุดท้ายเลยได้ไหมได้ แต่ว่าการที่เราสามารถคุยกันตั้งแต่ต้นปรับสีการจัดไฟอ่ะเพื่อส่งเสริมตอนปรับสีได้อ่ะสุดท้ายอ่ะมันก็ดีกว่าที่ไม่มีการจัดอะไรเลย ซึ่งไม่ใช่อยู่ดีแบบเฮ้ยเราสมมุติว่าธีมหนังโฆษณาตัวนี้เป็นแบบ feel แบบเกมเมอร์นะมีสีแบบสีชมพูสีฟ้าเข้ามาในซีนอะไรเงี้ยแต่ถ้าตอนจัดไฟอ่ะมันไม่มีสีพวกนี้แหล่งกำเนิดแสงของสีพวกนี้เข้ามาเลยอ่ะตอนไปปรับสีอ่ะ color grading ก็อาจจะแบบเอ๊ะยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆมันเป็น process ที่จริงๆควรต้องคุยกันมานะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ซึ่งจริงๆ อย่าลืมว่าทุกครั้งที่เราจะเอามาปรับสีเนี่ย เราเซตค่ากล้องค่ะ เราควรจะเซตเป็น log file ของตัวกล้องเซตนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่เซต log file เนี่ย อันนั้นอ่ะมาอีกข้อนึงนะที่อาจจะนอกเรื่องไปนิดนึงการเซต log file ตอนถ่ายทำงานวิดีโอโฆษณา ถ้าสมมติว่าไม่มีมอนิเตอร์เนี่ย เราจะให้ลูกค้าดูหรือมีมอนิเตอร์แต่ไม่ได้ใส่สีแบบ preset เข้ามา ลูกค้าดูไม่รู้นะ ลูกค้างงว่าสีมันจะซีดแบบนี้หรอคะอะไรเงี้ย คือต้องมาเข้าใจว่าอันเนี้ยเราถ่ายไฟล์เนี่ยจริงๆ เพื่อเอาไปปรับสีต่อนะคะ อีกเรื่องนึงนะคะก็คือเรื่องของสี CI ของลูกค้าบางทีสีเสื้อเนาะหรือสี
ใช่ สีชา
แพ็คสีฉากอะไรเงี้ยบางทีตอนเราถ่ายทำมาเนี่ยเราถ่ายมาได้ในประมาณหนึ่งนะคะแต่สุดท้ายยังไงการที่มี color list เนี่ยมันช่วยทำให้แพ็คสินค้าสี CI มันสามารถปรับให้มันตรงกับสี CI ของลูกค้าตามเฉดนั้นได้นะคือจริงๆมันก็ มีความสำคัญมากๆนะคะสำหรับการปรับสีตาม CI ของลูกค้าค่ะ ดูมาถึงตอนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ ให้กับเราด้วยนะคะ เพื่อให้เราเป็นกำลังใจเล็กๆ ในการที่ทำวิดีโอคอนเทนต์ประมาณนี้มาค่ะ โอเค งั้นมาพูดถึงวิดีโอโฆษณาตัวนี้ค่ะ
ก็สำหรับวิดีโอโฆษณาตัวนี้ที่เราถ่ายทำนะคะของ ad เนี่ยเราก็จะถ่ายทำเป็นหูฟังของ Sony ซึ่งสินค้าค่ะไม่ได้รับการสปอนเซอร์ใดๆจากแบรนด์เลยนะคะ
แต่สามารถเข้าได้นะคะ
ซึ่ง mood ที่เราจะถ่ายทำในวันนี้ค่ะก็จะเป็น mood ออกแบบ เรโทร
ตอนนี้แบบที่ดังมากคือ Y2K นะคะ คือแบบ Y2K กลับมานะคะ อันนี้พูดกลับได้ว่ากลับมาเพราะอยู่ใน Y2K จริงๆนะคะ ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่ามันกลายเป็นหนังกิมมิคที่เป็นแบบ feeling ของ Y2K นะคะ ในการใช้หูฟัง gadget ใน Y2K ก็กลับมาเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ โอเค จากที่ไปถ่ายทำมาเมื่อวานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ออกไปสถานที่ outdoor ค่ะเราอยากได้เป็นแบบว่าคล้ายๆไลฟ์สไตล์ของผู้หญิงที่ฟังเพลงแล้วก็ออกไปข้างนอกเดินชิลๆอะไรแบบนั้นค่ะ
อือฮึ อือฮึ วิดีโอความยาวเท่าไหร่คะตัวนี้
วิดีโอความยาว15วินาทีค่ะ
ได้ค่ะ จริงๆถามว่าถ้าสมมติใครอาจจะสงสัยว่าทำไมทำแต่15วินาทีนะคะเอาจริงๆก็คือพูดง่ายๆคือตามความจริงคือระยะเวลาในการทำงานเนี่ยมันทำได้ในการเก็บฟุตของการที่ตัดวิดีโอโฆษณา15วินาทีนะคะ สมมุติว่าเราอยากได้โฆษณาที่ยาวขึ้นนั่นหมายความว่าคุณต้องมีเวลาในการเก็บ footage ได้มากขึ้นนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเวลาที่เหมาะของเราในการที่เราจะทำวิดีโอโฆษณาประมาณนี้นะคะ มาเพื่อเป็น tutorial ในการสอนนะคะ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู DaVinci Resolve ใน iPad กันนะครับ ว่าเขาเนี่ยมีหน้าตาไงบ้าง แล้วก็มีวิธีการใช้งานยังไงบ้างแบบคร่าวๆเนาะที่พวกเราจะมารีวิวให้ดูกันวันนี้นะครับ
ครับผม ครับ
ซึ่งพวกเรานะครับออกตัวกันเลยว่าไม่ใช่ colorist เลยนะครับผมเป็นช่างภาพนะครับ
ครับ
แล้วน้องเป็น editor นะครับ
เราจะมาใช้แอป DaVinci Resolve เนี่ยในการแต่งสีคร่าวๆนะครับผมซึ่งเราไม่ได้ลงลึก detail รายละเอียดแบบว่า
ระดับมืออาชีพขนาดนั้น
Color Science แบบยากๆขนาดนั้นนะผมเอาแบบเน้นการใช้งานแล้วก็
ใช่
Workflow ของ
เบื้องต้น
เบื้องต้นนะครับผมของแอป DaVinci Resolve ให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม
ครับ แล้วก็ถ้าใครเก่งแล้ววันไหนพัฒนาตัวเองได้ก็ไปต่อกับแอปนี้ได้เลยนะครับสร้างอาชีพได้แน่นอนนะครับ
ครับผม อ่า
โอเค ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่หน้าแอปเนี่ย ถ้าชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับ
โอเค วันนี้ที่เราใช้รีวิวเนี่ย จอจะมีขนาดเล็กนิดนึงนะครับ น้องเป็น iPad mini นะครับ โอเค เปิดแอปขึ้นมานะครับ ด้านล่างนะครับ จะเห็นว่ามีฟังก์ชันอยู่ 2 อัน ครับ เลือกไปที่หน้าต่างการทำงาน Color นะครับ หลังจากที่เรา มาที่หน้าต่าง Color แล้วเนี่ย แอบเจอข้อเสียหนึ่งอย่างนะครับนั่นคือเรื่องของเราเนี่ยไม่สามารถปรับ
ครับ
adjust bar ต่างๆ เกี่ยวกับหน้าจอเครื่องมือฟังก์ชันการทำงานได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆทราบเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพวกเราได้นะครับ จริงมันแอบเป็นข้อเสียนิดหน่อย เพราะว่าพอมันมีขนาดที่เล็กเนี่ย แล้วเราต้องมาคอยแบบซูมขยายแบบเนี้ย อาจจะทำให้เราเนี่ยดูงานยากขึ้นนิดนึงเนาะ
ยาก มากนะ
แต่เขาก็มีปุ่มมาให้นะครับ เป็นปุ่มแบบ full screen นะครับ ที่เป็น full screen ดูแบบเต็มจอได้นะครับ แล้วก็จะมี แถบ ด้านล่างนะครับ ไว้ให้คอย play คอย stop นะครับ เสร็จแล้วเราก็ย่อกลับไป โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกนะครับ จากฟุตที่เป็นสีจืดๆอย่างนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆ ผมก็จะทำการทำให้เขาเนี่ยสีสดขึ้นโดยการใส่ LUT เข้าไปนะครับ
เพราะว่ากล้องที่เราถ่ายมาเนี่ยมันเป็นไฟล์แบบแบนๆ
Log ใช่
ไฟล์ Log นะครับผมซึ่ง LUT เนี่ยเพื่อนๆสามารถไป ดาวน์โหลดได้นะครับผมเพราะว่าแต่ละกล้องเนี่ยจะมีไฟล์ LUT ที่แตกต่างกันนะครับผมซึ่งเราเนี่ยจะใช้เป็นฟูจิเนาะแล้วก็เป็น Rec 709 ซึ่งจะทำให้สีของ
ครับ
footage เบื้องต้นเนี่ยมีความตรง ถ้าเพื่อนๆโหลดไฟล์ LUT มาจากเว็บไซต์นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถเอาเข้ามาในโฟลเดอร์นี้เลยนะครับผม DaVinci Resolve แล้วก็ LUT ตรงนี้นะครับ
ใช่
ซึ่งตรงนี้ก็เป็น LUT ของ F-Log ที่เราโหลดมานะครับผม เพราะว่าเราใช้ Fuji
Fuji X-T3 นะครับ
X-T3 อะไรเงี้ย
พอเรามี LUT ในเครื่องเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพอหลังจากที่เราใส่เข้าไปในโฟลเดอร์ LUT ที่อยู่ตรงไฟล์ด้านนอกแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
พอเรากลับมาที่หน้าโปรแกรมเนี่ยให้เราไปที่ setting ด้านล่างครับที่เป็นรูปฟันเฟืองมุมขวาล่างนะครับจากนั้นนะครับเราดูไปที่ lookup table นะครับแล้วให้เรากด update list หนึ่งทีนะครับ แล้วรอแป๊บหนึ่งให้เรากด save นะครับ พอ save เสร็จเนี่ยพอหน้าต่างเขาปิดไปเนี่ยเราก็จะได้ LUT ขึ้นมาบริเวณหน้าต่างทางซ้ายเลยนะครับจากนั้นเราก็จะเอาเขาเนี่ยไปใช้งานได้เลยนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะลองมาแต่งสี footage นี้กันดีกว่านะครับ ซึ่งฟุตนี้ก็ จะเป็นประมาณนี้นะจะเป็นแบบมุมแบบ medium shot นะครับคือขั้นแรกก็คือเราจะเอา LUT ตรงนี้ มาวางไว้บน node นี้ นะครับ
Node เนี่ยมันจะเป็นเหมือนส่วนที่มีไว้สำหรับป้อนคำสั่ง สามารถทำงานแยกออกเป็นส่วนๆได้ หรือทำงาน parallel ร่วมกันก็ได้นะ
เอาจริงมันก็มีความใกล้เคียงกับ layer
ใช่
เราก็ได้ไฟล์ภาพที่แบบ สีชัดขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
คือ node อันแรกเนี่ยก็จะเป็นไฟล์ LUT เนาะ คือผมก็จะสร้าง node อันที่2ขึ้นมาอีก node ที่2นะผมก็จะไปปรับที่ ในส่วนของ color wheel นะครับผมตรงนี้เลย เอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยเนาะเราจะมี lift gamma gain นะครับผม lift ก็คือโทนภาพที่เป็นโทนมืด ส่วน gamma เนี่ยก็คือเป็นแสงกลางๆนะครับผม ส่วน gain เนี่ยก็จะเป็นโทนที่สว่างที่สุดนะครับเดี๋ยวผมลองปรับโทนที่สว่างเล่นๆดู เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าภาพ อะไรที่มันสว่างอยู่แล้วในภาพเนี่ย มันก็จะสว่างขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปปรับ lift เนี่ย พวกแถบที่เป็น shadow เนี่ย มันก็จะ fade ขึ้นมาสว่างขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมตรง color wheel เนี่ย เวลาเราปรับเนี่ย มันจะกระทบกับสีของทั้งภาพนะครับ อันนี้ต้องเลือกปรับนะผมว่าเราอยากจะให้มันเป็นโทนไหนนะอันนี้ทีนี้ผมจะปรับให้ gain เนี่ยออกทาง warm นิดๆนะครับผมก็คือจะปรับให้มันสว่างขึ้นมาก่อน แล้วผมอาจจะดันไปที่ ไปโทนเหลืองนิดๆนะครับ ประมาณนี้เนาะดันมากไม่ได้เดี๋ยวภาพไม่สวยทีนี้ได้ warm แล้วเดี๋ยวผมจะลองสร้างอีก node หนึ่งขึ้นมาใน node ที่3นะผมที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยตอนนี้เราจะปรับเรื่องของ Sat นะผมหรือว่าความสด
ครับ
ของสีนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาใช้ที่เครื่องมือ Curve นะครับไปเลือกที่ Hue versus Sat นะครับผม ทีนี้เราก็จะเลือกโทนสีเหลืองแล้วกันโอเคผมเลือกมาแถวโทนสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวลองจิ้มจุดเพิ่ม เป็นไง
เพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าบริเวณที่เป็นสีเหลืองที่เป็นกราฟฟิตี้ด้านหลังครับมันจะมี การ ปรับค่า saturation ตามนะครับ
ครับ
ในกรณีนี้เราอยากให้ สีเหลืองมันอะ drop ลงนิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำเสื้อตัวแบบให้เด่นขึ้นครับ ประมาณนี้
ครับ
แล้วแต่
ดอกประมาณนี้นะ
โอเค
โอเคเราจะลองเทียบดูนะครับว่าเราปิด node ที่3เนี่ย ปึ๊บเห็นไหม สีเหลืองที่สดๆเนี่ยเรามันจะ drop ลงนิดนึงนะครับ ทีนี้ผมจะดึงสีชมพูเนี่ยให้ มีความสดขึ้นนะครับผมโดยการที่ จริงเราติ๊กตรงนี้ซ้ายล่างนะผมที่ให้มันเปิดไว้เราจะจิ้มตรงไหนก็ได้นะครับผม มันจะสร้าง dot ที่อยู่ในช่วงสีนั้นขึ้นมานะผม ผมจะลองจิ้มที่สีเสื้อผ้าดูปั๊บเนี่ยเราได้ dot ตรงนี้มาแล้วแล้วเรามาปรับได้นะครับ อันนี้จะโดนสีเหลืองนิดหน่อยอาจจะสร้าง dot คั่นไว้นิดหนึ่งนะครับ กินไหม
ได้
ก็เดี๋ยวพามาเรียงดูนะครับเปิดทีละ node node แรกก็คือใส่ LUT นะครับผม พอใส่ LUT เสร็จส่วน node ที่2เนี่ยผมปรับ โทน warm แล้วก็ปรับ grain นะครับผมซึ่งให้ภาพชัด สว่างมากขึ้นนะครับผมแต่ยังอยู่ในโทน warm อันที่3ก็คือเราจะ drop สีเหลืองลงแล้วก็ทำให้สีชมพูยังเด่นอยู่นะครับ ปึ๊บก็ประมาณนี้ซึ่งหน้าจอ preview มัน เล็กไปหน่อยอาจจะดูยากนิดนึงนะครับ <laughs> ประมาณนี้ เดี๋ยวลองไปดูที่ฟุตอื่นแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองให้พี่ปอนปรับก็ได้ครับอันนี้
เดี๋ยวผมจะลองใช้วิธีเดียวกัน
ชิวๆ
เมื่อกี้กับเมื่อกี้เลยนะครับแบบเร็วๆนะครับ
เรา สร้าง node
ทางโหนดแรก
แล้วก็เอา LUT วาง
นะครับเอาลัดมานะครับ ไปที่นี่ ประมาณนี้
เดี๋ยวลองเปิดปิด ได้ไหมครับ ดู
นี่ครับ node แรกต่อมา node ที่2ผมก็จะย้อมออกไปทาง warm นิดนึงนะครับโอเค
ครับ
ประมาณนี้นะครับ ต่อมาใน node ที่3นะครับผมเนี่ยอยากจะปรับในส่วนของ สีเสื้อแล้วกันนะครับ ก็เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะฮะ ใช้ฮิวนะครับ
อันนี้ node ที่3
สีเสื้อสดขึ้นมาเลย ในบรรยากาศที่ warm อยู่เมื่อกี้ โอเค
มันก็มีความเก่าๆนะ
ใช่ node ที่4เนี่ยผมอยากปรับโทนสีเขียวของต้นไม้นิดนึงนะครับ
ไปที่ Hue Sat แล้วก็
ในบรรดาของแก๊งเขียวทั้งหมดผมจะดึงให้เขาตุ่นลง
โดย layer สุดท้ายนะครับผมเราจะลองปรับที่ offset นะครับผมก็คือ ตรงเนี้ยมันจะมีความเป็น เขาเรียกอะไรมันเหมือนปรับ exposure
ครับ
อันนี้ผมอธิบายแบบ ง่ายๆเนาะกราฟสีที่เราเห็นมันจะถูกเปลี่ยนไปทั้งเซตเลยนะครับผมซึ่งก็คือมันปรับ ความสว่างได้ทั้งภาพเลยนะครับตรง offset ตรงนี้ เราก็สามารถปรับให้มัน สว่างขึ้นได้นะครับผมก็ โทนก็จะออกมาประมาณนี้เนาะ ปิด เป็นไง
จากตอนแรกนะครับที่เป็นฟุตล็อกก็คือตุ่นๆเลยนะครับ แล้วก็มาเป็น final แบบนี้นะครับโอเค
แต่ลองเล่นอีกสัก node หนึ่ง node สุดท้ายผมจะดึงสีเสื้อให้กลับมาแบบกลับมาขาวเนาะสีเสื้อเนี่ยโดนดึงไปทางสีเหลืองซะส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้เราจะมาปรับ detail ให้เสื้อเนี่ยกลับมามีความขาวนะผมลองใช้ Hue Lumen ดูนะ เปิดตรงนี้แล้วก็จิ้ม สังเกตดูต้นไม้ข้างๆมันจะ
มันจะไปด้วย
โดน ไปด้วยเพราะว่าโทนมันใกล้เคียงกันแล้วทีนี้เราแก้ด้วยการที่ ใช้ คล้ายๆ masking เนาะใกล้เคียงก็คือเป็นโหมด
ใช่
Windows นั่นเองนะครับ ซึ่ง Windows เนี่ยผมจะเลือกเป็นเพิ่มเป็นวงกลมนะครับ แล้วเดี๋ยวเลื่อนวงกลมมาแถวๆนี้
แถวเยี่ยมครับ
แถวเอี้ยมปั๊บ ทีเนี้ยกลับเป็น Hue Lumen นะครับสังเกตได้ว่าตอนนี้ต้นไม้ด้านขวาที่ เราดันไปแล้ว มันเปลี่ยนอะ
ตอนนี้ไม่เปลี่ยนละ
ไม่เปลี่ยนแล้วตอนนี้
เพราะว่าการทำงานทั้งหมดตอนนี้ มันอยู่ใน Windows ที่กันไว้เมื่อกี้
ครับ โอเค สีเสื้อก็กลับมาแบบดูเป็นสีขาวแล้วเพราะตอนแรกมันดันกลายเป็นเหลืองนิดๆอะไรอย่างนี้โอเคครับก็เดี๋ยวผมมา recap สั้นๆนะครับว่าเครื่องมือที่เราใช้ จะมีอะไรบ้างใน workflow นี้นะครับอย่างแรกเลยก็คือ เรื่อง LUT
ครับ
ก็คือเราเอาไฟล์ LUT ที่ตรงกับกล้องมาใส่
ครับ
ครับผมอันที่2ก็คือการสร้าง node ก็คือเปรียบเสมือน layer นั้นๆนะครับผมว่า layer นี้เราแต่งอะไรไปบ้าง layer นี้เราจะเพิ่มอะไรเข้ามา
ครับ
นะครับ ส่วนเรื่องที่3นะผมก็คือเรื่องเครื่องมือในการแต่งสีที่ผมใช้ จะเป็น basic เครื่องมือทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Color Wheel นะครับผมซึ่งกงล้อของสีเนี่ยก็จะเป็นโทนมืดโทนกลางโทนสว่างอันนี้เป็นอะไรที่เข้าใจง่ายๆนะครับผมเพื่อนๆสามารถลองปรับเล่นดูได้นะครับผมเพราะว่าเห็นด้วยตาเนี่ยมันเข้าใจง่ายกว่านะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ
ครับ
Curve อันนี้ก็ใช้บ่อยเนาะเพราะเรา Curve เนี่ยมันดึงสีได้
ใช่
ไม่ว่าจะทำให้สีเนี่ยกลายเป็นอีกสีหนึ่งหรือว่า ทำให้สีเนี่ยสว่างขึ้นทำให้สีนี้มีความสด น้อยลงมากขึ้น
แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะปรับโทนสีของภาพทั้งหมดเนี่ยให้ออกไปทางอมชมพูนิดหนึ่งนะครับแล้วเราเนี่ยก็ยังเพิ่มลูกเล่นอื่นๆเข้าไปนะครับเช่นแบบ film grain บางๆนะครับให้เขามีความรู้สึกเรโทรนิดๆอย่างที่เราตั้งใจไว้ในตอนแรกนะครับ วันนี้ก็เรียกได้ว่ารีวิว คร่าวๆเบื้องต้นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว
ครับ
DaVinci Resolve ที่อยู่ใน iPad นะครับข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมชอบมาตั้งแต่แรกนั่นแหละเขาเหมาะกับการที่แบบผมสามารถพกไปออกกองแล้วก็ ทำ Look up Table Preview ให้ลูกค้าดูได้เลยทำ One Light ให้ลูกค้าดูได้นะครับว่า โอเคจากไฟล์ที่เราถ่ายมาเป็นแบบตุ่นๆน่ะพอออกมาโทนที่เราคุยกันไว้ Mood and Tone ประมาณนี้นะอะไรอย่างนี้ครับมันก็ สะดวกนะครับไม่ต้องพกคอมไม่ต้องใช้คอมเครื่องใหญ่ว่างเล่นๆก็เกตตามสถานที่ต่างๆออกไปแบบริมทะเลไปนั่งชิลอะไรอย่างเงี้ยก็ทำงานได้เลย
ใช่เพราะว่า ลิงก์โปรเจกต์เนี่ยมันเชื่อมกันเนาะเพราะเรา
ใช่ครับ
Export โปรเจกต์ จากในคอมมาปั๊บ แล้วมา Import โปรเจกต์ใน iPad
ครับ
มันก็ sync กันไปกันมานะ
ใช่มันสามารถแบบ โยนของทำงานกันได้ซึ่งก็เรียกว่าราบรื่นดี
ใช่ ประมาณนี้นะครับสำหรับแอปพลิเคชัน DaVinci Resolve บน iPad นะครับ
เพื่อนก็ไปลองโหลดใช้กันดูนะครับตอนนี้ก็มีทั้งเวอร์ชันฟรีครับแล้วก็มีแบบจ่ายเงินด้วย
ครับ
นะครับยังไงก็รอติดตามอัปเดตกันดีๆนะครับ
Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance without you.
สำหรับ Vlog EP นี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาลองใช้งานดูนะคะ มันสามารถใช้ได้ทั้งแบบเสียตังค์แล้วก็แบบฟรีนะคะ ถ้าอยากได้เครื่องมือที่มากขึ้นนะคะ ตามแบบในโปรแกรมจริงๆอะไรอย่างเงี้ยตามที่อยู่ในตัวคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยอาจจะต้องเสียตังค์แต่ว่าลองเล่นเราลองที่แบบฟรีก่อนก็ได้นะคะ ก็ถ้าสมมุติมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถพิมพ์มาถามที่คอมเมนต์นี้ได้นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ชอบดูคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการสอนทำวิดีโอโฆษณานะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กับช่องเราด้วยนะคะ ช่องเราก็จะผลิตคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการที่สอนทำวิดีโอโฆษณาแบบนี้ออกมานะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ